สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เขาจะมาแนะนำหมวดกิจกรรม ที่เพิ่งมาในเดือนนี้เนาะ มาดูกันเลยว่าเขาอะทำอะไรบ้างเนาะ เขาอยากแนะนำให้เพื่อนๆไปกดตรงที่รูปตัวชิกินามิเนาะ ซึ่งจะอยู่ตรง ขวามือเนาะ เมื่อเข้ามาสู่หน้าของกิจกรรมแล้วเนาะ มันก็จะมีหลายหมวดหมู่มาก เดี๋ยวเขาจะมาแนะนำแต่ละหมวดหมู่ให้เพื่อนๆดูกันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง ดูกันเลย เราเข้ามาในหมวดของ Ice Candy Castle เนี่ย เราสามารถ กดรับตั๋วได้ทุกวันเลยเนาะ ซึ่งมันจะเป็นตั๋วฟรีในการแลกของหรือว่าทำกิจกรรมเนาะเพื่อนๆ คลิกในส่วนของกิจกรรม Fun Time เนาะเพื่อนๆ ซึ่งในส่วนของกิจกรรม Fun Time เนี่ยจะเป็นกิจกรรมแนวแบบว่า เกี่ยวกับ พวก story ในการเดินทางว่าทำภารกิจอะไรอย่างนี้เนาะ นี่ให้เพื่อนๆทำการกดคลิกเริ่มเนื้อเรื่องได้เลยจ้ะ กรรมเนี้ยทำง่ายมากเนาะ ซึ่งเราก็กด คลิก skip ไปเลยเนาะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะ skip ข้ามเนื้อเรื่องตลอดเนาะ เพื่อให้แบบว่า quest มันทำเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ นี่ เมื่อเราแบบทำผ่านแล้วเราจะได้เหรียญเนาะ ซึ่งเหรียญเนี่ยเราสามารถ นำไปแลก ซื้อพวกสัตว์เลี้ยงพวกอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะเพื่อนๆ นี่ แล้วก็ในส่วนนี้เขาจะแนะนำส่วนของ Night Shot เนาะ นี่ อันเนี้ยเขาจะทำคลิปแยกไว้นะ เพื่อนๆก็ค่อยมาดูกันเนาะว่า ทำยังไงบ้างเนาะ ในส่วนของ Magic Match เนาะ นี่ ให้เพื่อนๆกดไปเลย วิธีการเล่นมันก็เหมือนเล่นคล้ายๆเหมือนเล่นแบบต่อเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเล่นตัวต่ออะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกไม่ถูกหรอกว่าเรียกยังไง แต่แบบพอเหมือนแบบทำสองอันเหมือนกันเนี่ย มันก็จะได้แบบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งไอ้หน้ากากที่แตกเนี่ย มันจะเป็นหน้ากากที่แบบว่าเราทำเสียไปเนาะ ซึ่งมันก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่เนาะ อ้าว หน้ากากแตกหมดแล้ว หมวดเนี้ยมันเป็นหมวดที่เล่นง่ายนะ แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกว่า เออ มันตึงๆอ่ะ เราทำหน้ากากแตกไปหลายอันมาก ซึ่งในส่วนเนี้ยให้เพื่อนๆทำการเก็บไปเรื่อยๆเลยเนาะ มันก็แบบจะได้แต้มได้อะไรแบบนี้เนาะ อันนี้แบบเล่นแบบใกล้จบแล้ว ซึ่งหมวดนี้ก็มันก็จะมีอยู่ประมาณแค่นี้เนาะ มันขึ้นอยู่ว่าเพื่อนๆจะชอบเล่นหมวดไหนนะเพื่อนๆ แต่ว่าเสียงซาวแบบดูแบบโคตรจริงจังเลยอะแบบ ยังหลอน <laughs> ซึ่งในส่วนของ Magic Mask เนี่ยมันก็จะมีประมาณนี้นะเพื่อนๆ แต่ว่าเสียงซาวแบบหลอนมาก <laughs> แบบดูแบบตื่นเต้นตื่นเต้นนิดนึงเนาะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะพาไปดูเนาะว่าจากการทำกิจกรรมแล้วเนี่ยเรานำเหรียญที่ได้เนี่ย ไปแลกซื้ออะไรได้บ้างเนาะ อันนี้แบบเขาได้ทำการแลกซื้อสัตว์เลี้ยงไปเนาะ ก็คือเจ้านกตัวนี้ เรียกชื่อไม่ถูกอ่ะ มันมีชื่อด้วยหรือเปล่า เขาว่ามันน่ารักดีเนาะ เขาก็เลยแบบซื้อมันมา นี่ในส่วนนี้มันก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเขาจะพาเพื่อนๆไปดูสัตว์เลี้ยงของเขากันเนาะ ที่เขาแบบได้แลกมาแล้วเนี่ย มันหน้าตาน่ารักยังไงบ้างนะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆกดไปที่น้องแมวเนาะ แล้วก็กดที่อันนี้เขาแค่เปิดดูเฉยๆเนาะ ไปที่ Pet Home เนาะ เขาพูดถูกหรือเปล่าเนี่ย นี่เป็นยังไง สัตว์เลี้ยงเขาน้องนก สุดหล่อสุดเท่ น่ารักมากด้วย ถ้าว่ายังไงเขาก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสงสัยหรือว่าอะไรยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเนาะ หรือไม่ก็ไปคอมเมนต์ที่เพจได้เลย ซึ่งเขาก็มีเพจก็คือจะใส่ไว้ใต้คลิปเนาะ ถ้าว่ายังไงก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ขอบคุณค่ะช่วงสนับสนุนสินค้าเนาะ ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะสนับสนุนสินค้าของเขาหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ลองเข้ามาดูที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยเนาะ ซึ่งเขาจะมีการจำหน่ายสติกเกอร์ลายหลากหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็น อีโมจิ อันนี้จะเป็น อีโมจิแบบชิลๆเนาะ อันนี้แบบเขาแบบก็วาดแบบเล่นๆอะเนาะ แต่ว่าไม่รู้แบบจะถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่านะ แต่ว่าคือมันอินดี้มากอะ อยากจะวาดก็วาดอะเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของธีมเนาะ ถ้าใครแบบชอบธีมแบบไลฟ์สไตล์แบบแปลกๆ แบบเป็นชุดนักเรียนหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็ลองเข้ามาดูได้นะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจก็สามารถสนับสนุนเขาได้นะ นี่มีหลากหลายมาก มีสีชมพูสีฟ้าเนาะ แล้วก็ยังมีอีกหลายแบบมากที่จะเอามาลงเนาะ แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าจะทำเสร็จตอนไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ถ้าใครชอบก็สามารถสนับสนุนได้ที่นี่เลยนะ ขอบคุณมากๆค่ะ